เฮ้ย พอมอง พอมองหยุดอัดคลิป เมื่อกี้นี้ไปนะ มองก็กดเพลินๆว่ะ โดยการเพิ่มเบ็ดไปที่สองบาทอะ เนี่ย แปนอนมันให้มา ร้อยสี่สิบบาท เฮ้ย มา อี พี นี้เราไปลุยต่อ ไปลุยต่อเบ็ดฟิกนั่นแหละ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงอะไรมาก เราทุน ยี่สิบบาทอยู่แล้ว เล่นเอามัน ไป พี จี เหมือนเดิมอ่ะ จะดูสิว่า ยี่สิบบาท มันจะทำให้ถึง หกร้อย ได้เปล่า เพื่อได้ถอน หนึ่งร้อยห้าสิบ มากินเบียร์ ไปนี่ดีกว่า ไม่รู้นะ ว่ามันจะซื้อเบ็ดบาทได้หรือเปล่า นี่ ซื้อห้าสิบก็มีสาวถ้ำ โดยที่การไม่ต้องไปเสี่ยงเพิ่มเสี่ยงอะไรเนี่ย แมว บิตคอย อะไรเงี้ย เราไปบิตคอยดีกว่านะมีอยู่ร้อยสี่สิบเครดิต เบ็ดบาท ซื้อเจ็ดสิบห้า ซื้อแม่งเลย ลุ้นกัน ว้าว โทรศัพท์มา ว้าว แล็ปท็อปมา โทรศัพท์มาต่อเลย ว้าว ว้าว เอมา ว้าว ว้าว แล็ปท็อปมาอีกแล้ว ว้าว แล็ปท็อปมาเคมา ขอวายหน่อยได้ไหม ขอวายหน่อยได้ไหม โทรศัพท์มา คิวมา วายมาละ ยาวไป ไม่มีอะไรต่อเลย ไม่สงสารกูเลย ผลประกอบการไม่ดีเท่าไหร่ แต่มันก็เล่นได้ด้วยเงิน ยี่สิบ บาท จบคลิปนี้เท่านี้นะ ขอให้ทุกคนสนุก